สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
ครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่านครับ พบกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 ครับ สถานการณ์ฝนฟ้าในภาคอีสานตอนบนของเราก็ยังคงนะครับมีตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับหลายพื้นที่นะครับ ก็ตกแบบบ่ลืมหูลืมตากันเลยทีเดียวนะครับมี ฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นโดยเฉพาะทางตอนบนนะครับบ่ว่าจะเป็นจังหวัดบึงกาฬหนองคาย อุดรธานีสกลนครนครพนมถือว่าเป็น กลุ่มจังหวัดที่ฝนตกมาตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวนะครับ จะได้ก็ตามมื้อนี้นะครับก็ยังเป็นอีกมื้อนึงนะครับที่พื้นที่ตอนบนเนี่ยจะมีฝนค่อนข้างหลายครับ จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นเนาะนะครับก็จะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับยังคงปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ จุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งกับบริเวณประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนนะครับในขณะเดียวกันนะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็มีกำลังปานกลางยังคงพัดเข้ามาต่อเนื่องนะครับเฮ็ดให้นะครับหลายพื้นที่ของภาคอีสานบ้านเฮานะครับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตอนกลางๆจังหวัดอุดรธานีนะครับมาขอนแก่นนะครับ ภาพดาวเทียมอาจจะเห็นบ่ชัดเนาะนะครับเฮามาเบิ่งทางภาพเรดาร์ของสถานีตรวจอากาศเรดาร์ขอนแก่นนะครับ กลุ่มฝนที่เห็นนะครับบริเวณแถบจังหวัดอุดรธานีลงมาขอนแก่นนะครับก็จะเห็นนะครับค่อนข้างหนาแน่นเนาะนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ถือว่าคลุมกันทั่วไปนะครับ หน้าทางล่างก็เป็นจังหวัดชัยภูมินะครับขยับไปอีกหน่อยนึงก็เป็นทาง สารคามกาฬสินธุ์นะครับ สกลนครนะครับจังหวัดเหล่านี้นะครับก็มีฝนนะครับมีฝนเรื่อยๆนะครับ มาเบิ่งเรดาร์ทางสกลนครก็จะเห็นชัดแล้วก็หลายขึ้นไปอีกนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนเนาะนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็ ทางกาฬสินธุ์นะครับตอนบนๆเนาะนะครับอีสานบ้านเฮาก็ยังคงมีฝนหลายอยู่ในมื้อนี้ครับ ตามการคาดการณ์แล้วมื้อนี้ไปหามื้ออื่น มี ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในภาคอีสานตอนบนนะครับอยู่ที่ประมาณ70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะจังหวัดบึงกาฬหนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากได้นะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันครับ 30-33 องศาเซลเซียสต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสครับนี่ก็เป็นลักษณะดินฟ้าอากาศเนาะนะครับ ดินฝนฟ้าที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับพี่น้องบ้านเฮาก็ อาจจะ หลายพื้นที่เนาะนะครับอาจจะว่านเขารอบ2รอบ3นะครับก็เอาใจซอยเนาะนะครับจะได้กันตามนะครับปีนี้ฝนดีนะครับ ปีนี้ฝนดีนะครับฝนบ่ได้คาดว่าจะบ่ได้ทิ้งช่วงเกิน15มื้อหรอกนะครับ และพื้นที่ฝนอาจจะลดน้อยลงไปนะครับตั้งแต่วันที่8ที่9ไปนะครับบางพื้นที่อาจจะฝนหยุดนะครับแต่ว่าบ่ได้หายไปเลยก็อาจจะมีตกลงมาต่อเนื่องเนาะนะครับตกมาบ้างเว้น 2-3 มื้อ 4-5 มื้อก็ตกลงมาใหม่แบบนี้นะครับให้ดินชุ่มชื้นเนาะนะครับเขาก็สิงามอยู่หม้องไหนที่เป็นหน้าโน่นนะครับหม้องหน้าลุ่มก็อาจจะต้อง ดูแลเป็นพิเศษกันนิดนึงนะครับ สำหรับพายุนะครับพายุบ่ได้เข้ามาอีสานบ้านเฮานะครับได้เคลื่อนที่ออกไปทางตะวันออกนะครับบ่ได้มีอิทธิพลหยังกับบ้านเฮากับอีสานบ้านเฮานะครับพายุก็บ่ต้องไปตื่นตระหนกเนาะนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน